คิริมานนทสูตร 10 ธรรมโอสถ ระงับอาพาธ
ครั้งหนึ่ง พระคิริมานนทเถระอาพาธหนัก พระพุทธองค์จึงตรัสกับพระอานนท์ให้ไปสอนธรรมสังเวช10 ประการ เพื่อระงับอาพาธนั้น
ข้อที่ 1 อนิจจสัญญา คือการพิจารณาว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรคงทนถาวร เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป อาพาธนี้ก็เช่นกัน ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย
ข้อที่ 2 อนัตตสัญญา คือการพิจารณาว่า กายนี้ เวทนานี้ จิตนี้ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นเพียงส่วนประกอบที่รวมกันชั่วคราว ไม่มีแก่นสารใด ๆ
ข้อที่ 3 อสุภสัญญา คือการพิจารณากายนี้โดยความเป็นของไม่งาม มีอาการ 32 ประการ เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล ไม่ว่าจะมีรูปลักษณ์ภายนอกเช่นไร
ข้อที่ 4 อาทีนวสัญญา คือการพิจารณาเห็นโทษภัยของการเวียนว่ายตายเกิด ความทุกข์ความไม่พอใจในโลกนี้ ทุกสรรพสิ่งล้วนนำมาซึ่งความไม่เที่ยงและทุกข์
ข้อที่ 5 ปหานสัญญา คือการมุ่งละทิ้งอกุศลธรรมทั้งหลาย และความคิดที่ไม่ดีงาม ละวางความยึดติดในสิ่งต่างๆ เพื่อให้ใจเบาสบาย
ข้อที่ 6 วิราคะสัญญา คือการทำให้ใจคลายความกำหนัดยินดีในกามคุณทั้งปวง เห็นว่าความสุขทางโลกเป็นเพียงมายา ไม่จีรัง
ข้อที่ 7 นิโรธสัญญา คือการมุ่งเห็นความดับไปซึ่งทุกข์ทั้งปวง การสิ้นไปของกิเลสทั้งหลาย คือความสงบที่แท้จริง อันเป็นเป้าหมายสูงสุด
ข้อที่ 8 สัพพะโลเกนพิรตสัญญา คือการไม่พึงยินดีพอใจในโลกทั้งปวง เห็นว่าไม่มีสิ่งใดยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่ว่าจะเป็นภพใดก็ตาม
ข้อที่ 9 มรณะสัญญา คือการกำหนดรู้ถึงความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาอยู่เสมอ เห็นว่าชีวิตนี้สั้นนัก ไม่ประมาทในวัย
ข้อที่ 10 อานาปานสติ คือการมีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน เพื่อความสงบและเป็นเครื่องอยู่ของจิต
เมื่อพระอานนท์แสดงธรรม10 ประการนี้จบลง อาพาธของพระคิริมานนทเถระก็ระงับลงทันทีด้วยอานุภาพแห่งธรรม